ครับบ้านมุงพระเครื่องนะครับ วันนี้เรามาพบเจอกันใน อี พี ที่ แปดศูนย์หก นะครับ หรือว่า อี พี ที่ แปดร้อยหก นะครับ มีพระสวยๆ ยี่สิบสาม รายการมานำเสนอนะครับ ยี่สิบ รายการแรกก็องค์ละ สองร้อย บาท ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม เป็นรายการพิเศษรายการองค์ละ สามร้อย บาท เดี๋ยวเรามาฟังกันท้ายคลิปนะครับ ก่อนรับฟังรับชมคลิปนะครับ นี่เลย แอดไลน์เบอร์โทรนะครับ ปึ้งเข้าไปนะครับ บ้านมุงพระเครื่องลายชื่อหมูนะครับ ศูนย์ เก้า สาม เก้า หก ห้า สอง สาม หก หนึ่ง เบอร์ไลน์และเบอร์ส่วนตัวเป็นเบอร์เดียวกันนะครับ ไอ ดี ไลน์นะครับ M O O R M สอง นะครับ ส่งไม่ตรงปกส่งผิดจากที่ไร้แตกหักชำรุดสูญหายผมรับผิดชอบให้นะครับ ผมจะลงคลิปทุกวันนะครับ เช้าตีสี่ไม่เกินตีห้าคลิปเย็นก็หกโมงไม่เกินหนึ่งทุ่มของทุกๆวันนะครับ ส่งของทุกวันนะครับ ไม่มีวันหยุดนะครับ ส่งไปรษณีย์ไทยนะครับ เริ่มรายการที่หนึ่งเลยนะครับ พูดเยอะไปแล้วครับนี่รายการที่หนึ่งนะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับ เนื้อหาพิมพ์ทรง จัดจ้านนะครับนี่ ปึกเลยนะครับ ขนาด บางนะครับ ไม่ได้หนามากรายการที่หนึ่ง รายการที่สองก็เป็นพระสมเด็จนะครับ เนื้อหาพิมพ์ทรงอันนี้จะแก่ผงนะครับ มีรอยๆตามซุ้มนะครับ แต่เนื้อค่อนข้างจัดนะครับนึกนุ่มนะครับ เป็นรายการที่สองนะครับนี่เป็นรายการที่สองนะครับ รายการที่สาม เป็นพระสมัยใหม่ขึ้นมานะครับ เป็นสมเด็จนะครับ หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับ เนื้อหาพิมพ์ทรงดีนะครับ คมชัดลึกนะครับ คมมากนะครับพระองค์นี้นะครับ ข้างบนเขียน เก้าสิบห้า นะครับ เป็นรายการที่สามนะครับ รายการที่สี่ เป็นรูปหล่อนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ วัดบางคลานเนื้อหาพิมพ์ทรง ลำสันดีนะครับ อ้วน จำม่ำเลยนะครับนี่ ตะไบก้นนะครับ เหลืองอมเขียวนะครับ เป็นรายการที่สี่นะครับ รายการที่ห้า ก็เป็นรูปหล่อนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ เนื้อหาพิมพ์ทรงดีนะครับ เหลืองอมเขียวนะครับ ตัดช่อนะครับ เป็นรายการที่ห้านะครับ รายการที่หก เป็นรูปหล่อหลวงพ่อชินราชนะครับกระไหลทองนะครับ สวยๆนะครับ ก้นอกเรานูนนะครับนี่เป็นรายการที่หกนะครับนี่เป็นรายการที่หกนะครับ รายการที่เจ็ด เป็นหล่อพระพุทธนะครับ ไม่ทราบที่นะครับ เนื้อหาพิมพ์ทรงเก่ากึกเลยนะครับตะไบก้นนะครับ เป็นรายการที่เจ็ดนะครับ เป็นรายการที่เจ็ดนะครับ รายการที่แปด เป็นพระซุ้มกอนะครับเนื้อหาพิมพ์ทรงแปลกตาดีนะครับมีปีกนะครับหลังอูมนะครับเนื้อค่อนข้างจะจัดจ้านมากเลยนะครับนี่ มีแร่ดอกมะขามมีลักบางๆนะลักน้ำเกลี้ยงนะครับนี่ เป็นรายการที่แปดนะครับ รายการที่เก้า เป็นพระขุนแผนนะครับบ้านกลางนะครับพิมพ์มงคลเล็กนะครับหน้ามงคลเล็กนะครับมีบิ่นบนนะครับเนื้อหาพิมพ์ทรงดีนะครับ มีรอยด้านบนนะครับ เป็นรายการที่เก้านะครับรายการที่สิบ เป็นพระสังฆจายนะครับเนื้อดินเผานะครับเก่ามากนะครับแต่ว่าผมไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนนะครับเหมือนมีแผ่นอะไร อุดที่ก้นแล้วต่อโค้ดไว้ด้วยนะครับ แต่ผมไม่ทราบว่าเป็นตอกเดี๋ยวผมดูให้อีกทีนะครับว่าตอกอะไรนะครับแปลกตาดีนะครับครั้งนี้ เหมือนตอกตัวนะหรือว่าอะไรไว้นะครับมีแผ่นนะครับมีแผ่น ตอกไว้ที่ก้นนะครับนี่ นี่นะครับ มีแผ่นฝังแล้วก็ตอกคล้ายๆตัวนะไว้นะครับไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนนะครับแต่เนื้อดีมากนะครับเป็นเนื้อดินเผานะครับเป็นรายการที่สิบ รายการที่สิบเอ็ด เป็นตลับสีผึ้งนะครับนี่ สีผึ้งยังอยู่นะครับนี่ ทาปากมหาเสน่ห์นะครับด้านหลังมีเลขหนึ่งแบบนี้ก็ตีที่ไหนไม่ได้เลยนะครับนอกจากหลวงพ่อกวยนะครับสีผึ้งหลวงพ่อกวยนะครับ เขาเล่นกันเป็นแบบนั้นนะครับเดี๋ยวเจ้าของทาสักหน่อยสิเผื่อจะขายดีขึ้นมาบ้าง รายการที่สิบเอ็ดนะครับ นี่นะครับ สีผึ้งหลวงพ่อกวยนะครับรายการที่สิบสอง เป็นพระยอดขุนพลนะครับ ยอดขุนพลเนื้อดินนะครับสภาพผ่านการใช้นะครับแต่เนื้อหาพิมพ์ทรงดีนะครับเป็นเนื้อดินเผานะครับ รายการที่สิบสองรายการที่สิบสาม เป็นผ้าหลวงพ่อปานนะครับพิมพ์ขี่ปลานะครับเนื้อค่อนข้างจัดนะครับพระนี้จัดมากเลยนะครับเนื้อดีมากเลยนะครับเป็นรายการที่สิบสามนะครับ รายการที่สิบสี่ เป็นเหรียญนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อผางนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อผางนะครับนี่ สภาพผ่านการใช้นะครับปีหนึ่งสองนะครับเนื้อหาพิมพ์ทรงดีนะครับนี่ เนื้อค่อนข้างจัดนะครับเหรียญนี้นะครับ จะใช้มานะครับเป็นรายการที่สิบสี่รายการที่สิบห้าเป็นเหรียญหล่อฉีดนะครับด้านหน้าเขียนว่าหลวงปู่อ่อนนะครับ เหรียญหล่อฉีดนะครับหลังพ่อชินราชแบบนี้นะครับ คาดว่าน่าจะเป็นวัดเนินมะเกลือนะครับปู่อ่อนวัดเนินมะเกลือพิษณุโลกนะครับ พอหลังชินราชนะครับผิดถูกขออภัยนะครับเป็นรายการที่สิบห้านะครับ รายการที่สิบหก เป็นเหรียญเม็ดแตงหลวงปู่ทวดนะครับ เป็นเหรียญกะไหลนะครับ คาดว่าเป็นอัปปาก้ากระไหลเงินนะครับนี่ ชุบนิกเกิลนะครับเป็นรายการที่สิบหกนะครับเม็ดแตงนะครับปู่ทวดนะครับวัดช้างให้นะครับ รายการที่สิบหกรายการที่สิบเจ็ด เป็นนางกำแพงนะครับเนื้อหาพิมพ์ทรงจัดจ้านนะครับเป็นเนื้อดินเผานะครับเนื้อค่อนข้างจะ ละเอียดเลยนะครับหลังลายนิ้วมือนะครับ เป็นนางกำแพงนะครับรายการที่สิบเจ็ด รายการที่สิบแปด เป็นรูปหล่อเก่านะครับ เนื้อหาพิมพ์ทรงเก่ามากแต่ผมไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนนะครับตะไบก้นนะครับเนี่ยเป็นรายการที่สิบแปดนะครับ เนื้อดีมากนะครับทางนี้นะครับรายการที่สิบแปดนะครับรายการที่สิบเก้า เป็นภาพปิดตานะครับองค์ค่อนข้างโตนะครับเป็นเนื้อผงลงรักนะครับหลังแบบนะครับมีรู ตรงนี้นิดหนึ่งนะครับชำรุดนิดนึงนะครับ แต่เนื้อหาพิมพ์ทรงลงรักเก่านะครับเป็นเนื้อออกขาวนะครับ เดี๋ยวผมดูให้นะเนื้อในเป็นเนื้ออะไรนะครับ จริงๆเขาเป็นเนื้อดำนะครับแต่มีอะไรเศษอะไรขาวๆผสมด้วยนะครับ ผมดูว่าพระนี่เป็นเนื้อดินเผานะครับเป็นเนื้อดินเผานะครับ แต่ตาดีนะครับแต่มีเศษอะไรผสมอยู่ด้วยนะครับเป็นรายการที่สิบเก้า รายการที่ยี่สิบเป็นผ้าปิดตานะครับ ออกคุกลักเก่าเลยนะครับ มีความเก่านะครับเนื้อผงคุกลักนะครับออกผงขาวลงรักนะครับไม่ใช่ผงคุกลักนะครับ เนื้อผงลงรักนะครับเป็นรายการที่ยี่สิบครบยี่สิบรายการนี้องค์ละสองร้อยส่งฟรีมีปลายทางนะครับ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสามเป็นรายการพิเศษรายการองค์ละสามร้อยนะครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับเป็นพระปิดตาหล่อโลหะเก่านะครับ เป็นเนื้อทองเหลืองกับแดงเลยนะครับแต่เนื้อค่อนข้างจัดนะครับสามร้อยบาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ด รายการที่ยี่สิบสอง เป็นชินราชอินโดจีนนะครับเนื้อหาพิมพ์ทรง ดีนะครับตะไบก้นนะครับเป็นอินโดจีนนะครับเป็นรายการที่ยี่สิบสองนะครับสามร้อยบาทนะครับสภาพผ่านการใช้ไม่มีโค้ดนะครับ รายการที่ยี่สิบสามนี่โอ้โหคุ้มเลยนะครับเป็นเลี่ยม เป็นเลี่ยมสามหูนะครับแล้วก็เป็นเม็ดกลมๆมีดอกพริกเป็นดอกไม้นะครับแต่ผมไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนนะครับในเป็นเนื้อดินนะครับเลี่ยมสามหูแล้วก็ต่อด้วย เลี่ยมพลาสติกข้างล่างแต่ผมมองว่าเหมือนนางกวักหรือเนื้อดินอะไรสักอย่างนะครับเจ้าของเขาเลี่ยมมาอย่างนี้เลยนะครับชุดนี้ก็เอาแค่สามร้อยบาทนะครับพร้อมค่าจัดส่งนะครับ ครบนะครับยี่สิบสามรายการนะครับช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ้านมุงพระเครื่องด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับ